สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ เรามาเที่ยวสวนผักยายหมอนนะจ๊ะ ยายหมอนจะเป็น ยายหมอนอยู่ท้องไร่ปลายนานะคะ อยู่เชิงเขานะคะ เรามาเที่ยวสวนผักยายหมอนกันว่ามีอะไรบ้างวันนี้
เด้อเพียเด้อ บ่ได้มีสารพิษ
นี่คือต้นหยัง ต้นถั่ว
ต้นถั่วแต่ว่ามีแต่เพีย
โอ้ แสดงว่าปลอดสาร 100%
จ้า
ใส่อะไรบ้างคะยายหมอน
ใส่ปุ๋ย
ปุ๋ยอะไร
ปุ๋ยเกลือ
ปุ๋ยเกลือ ปุ๋ยยูเรีย
ขี้วัว
ขี้วัวเป็นหลักใช่ไหม
จ้า
คือเราจะผ่านไม่ได้นะคะ เราต้องแวะทักยายหมอน คุณยายหมอนก็จะเอาอะไรมาต้อนเรา
เขามาวัดความดันหากับเมื่อมังหัน
ผู้ใดมาวัดความดัน
ยายจิบกับยายแหม่ม
มาวัดความดันยายหมอน
จ้า
เอายายหมอนกินยาความดันแล้วบ่แม่นหรือ
อยู่เขาหันมาวัด
โอ้ กินอยู่แต่ว่ามาวัด
ดูแล
ดูแล ดูแลดีอีหลี
เป็นหยังก็คือโรคปวดปวดเขาจะทำมันห่าง
<laughs> โอ้โห ผักเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ คุณผู้ชม เวลาผ่านมาเนี่ยสิมาแวะได้นี่ เพราะว่าถ้าต้องเอาผักกลับเมือนำ สวนผักยายหมอนจ้า ฮะ ต้นใหญ่อีหลี ถั่ว ผักเยอะมาก ผักเยอะมาก
อันปาดเอาบ่ผักดอก ดอกผัก
เอาเบิดทุกดอก
ไม่ค่อยเลยนะคะ
ไม่ค่อยเลยนะคะ ไม่ค่อยเลยนะคะ โอ้โห ผักยายหมอนใบใหญ่มาก ใบใหญ่มาก โอ้โห มันสวยมาก คุณผู้ชม
ชมค่ะคุณผู้ชม
คันเวลามีงานศพไป
มีแต่ขี้ควาย
เต็มไปด้วยขี้ควายนะคะ แล้วใครนั่งอยู่ตรงนี้ล่ะคะคุณผู้ชม
เจ้าของสวน เจ้าของสวนตัวปลอม
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะคุณผู้ชม เป็นตัวอย่างการปลูกผักที่สวยงามมากเลยนะคะ ผักชี ผักชีจ้า ผักชีจ้า
คันบ่ปาดเจ
ปลอดสารนะคะ ปลอดสาร
ค่อยไปอันพวกอันนั้น
โอ้ สุดยอดอีหลียายหมอนผักเจ้า
ไปเอาอันนั้นเด้อ เจมันเสียลงไป ผมซัก ผมซักฟอก ผมซักฟอกเอาซักโผน่ะ อัน ไปลวกแซ่บแซ่บกับลาบกะทิเจ้า
มันเป็นปุ๋ยอย่างหนึ่งเด้แฟบนั่นยายหมอน
เออแม่อยู่
มันมีอันนั้นไง
เดี๋ยวก็บอกเออ
ฟอสเฟตอะไรสักอย่างวะจำไม่ได้
เชื่อดอกของกู
ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปเยี่ยมผู้ป่วยกักตัวเพื่อเอา อะไรนะ ถุงยังชีพไป ถุงยังชีพไปเยี่ยม เนื่องจากว่าผู้ป่วยไม่ใช่ผู้ป่วย ผู้กักตัว ค่อนข้าง เขาเรียกอะไรค่อนข้างอะไร เศรษฐกิจไม่ดี <laughs> ฐานะทางเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเพราะว่า เป็น ประชากรที่ อะไรอะ ผู้กักตัวเป็นประชากรกลุ่มเป้าหมายที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ นะคะของ บ้านภูแผงม้าคือทุกหน่วยงานจะต้อง ได้ดูแลพวกเขา ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4-5 คนมีแต่พ่อแล้วก็ลูก เป็นผู้ชายทั้งหมดเลย ลูกชายทั้งหมด นะคะ แล้วผู้กักตัวก็ กลับมาจากกทม กลับมาจากกทมแล้วก็มีหลานมาด้วยตัวเล็กๆมาด้วยคนหนึ่งแล้วก็ภรรยา ก็ มาอยู่ด้วยกันประมาณ 8-9 วันแล้วใกล้จะครบกำหนดกักตัวแล้ววันนี้เราก็จะนำสิ่งของเพื่อไปเยี่ยมเป็นเครื่องอุปโภคบริโภค สำหรับ การ บ้านของผู้กักตัวก็จะตั้งอยู่ที่ สุดปลายทางของหมู่บ้าน อยู่ในสวนยาง ซึ่ง ก็ค่อนข้างไกลจากหมู่บ้านประมาณสักน่าจะ2 กิโลเมตรกว่าๆที่ถ้าหน้าฝนนี่ถนนเละมาก แต่ตอนนี้หน้าแล้งก็คือฝุ่น นี่ตอนนี้กำลังจะเลี้ยวเข้า บ้าน ผู้กักตัวแล้วนะคะ อันนั้นมากรีดยางวันนั้นก็มากรีด วันนั้นมากลับรถอยู่ตรงนี้แล้วมาถอยออก
ดูลักษณะยางครับผมดูลักษณะต้นยางครับผม
กรีดแบบ จินตนาการ กรีดยางแบบจินตนาการ สูงสุดเขาบอกว่ากรีดคือคาดว่าน้ำยางน่าจะไหลดีเขาจะกรีดแบบ ใครไม่เห็นต้นยางที่เขากรีดก็จะ อดขำไม่ได้สักคนหนึ่ง แสดงว่า
ตอนนั้นอาจจะ
การอบรมไม่ได้มีผลต่อ <laughs> การอบรมเรื่องกรีดยางเนี่ยไม่ได้มีผลต่อเขาเลย เขาไม่สนใจ <laughs> เขาอยากกรีดตามใจฉัน กรีดยังไงก็ได้ อันนี้ก็ กำลังจะถึงบ้านแล้ว นะคะ อันนี้คือบ้านของ ผู้กักตัว
โฮมสเตย์
โฮมสเตย์โฮมสเตย์เป็นหลังๆแม่น่ารักมากอยู่กันเป็นหลังๆ คาดว่าน่าจะยังไม่ตื่นอากาศหนาว เงียบเชียว มาแล้วมาแล้วไปไหนกันหมด
อิมซิม
ไปไหนกันหมดเนาะ
พี่ได้ทั้งพี่
ไหนน้องไหนอ่ะ โอ้ยไปไหนล่ะคนน่ะ ไปอ่ะ เนี่ยอยู่ไหนอ่ะมาเร็วๆ อยู่น้ำกันนะ เพราะว่ามันสองคนดิ ไปบ่โดด ได้ค่ะ สาม
มันยกของหมอบจากอันนึงอย่างให้มันเห็นอันตากระชาดนะ
ตราใช่ไหม
ตากระชาดพุ่นฟูนถุงคุณลูก ยกออกมาถุงหนึง
ไปให้หกโซ่ของเพิ่น อ่ะตัวอุ้มแน่ถุงนึง
หันอันกากบาทออกมาลูก
เอาให้ไก่กัน
ไม่เจอ โอเคครับ